คุณปล่อยให้งานหลุด QC มันดีกว่างานแท้ที่คุณขายให้ผมได้ไงวะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาแกะของอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มัน ชวนให้รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ นะฮะก็คือ Power Ranger Lightning Collection เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มันราคาถูกมากนะฮะ ตกตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนั้นนะฮะ สามตัว สามร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากเลยนะ ถ้าเกิดผมอยู่เมืองนอกแล้วมันเป็นช่วง resale ผมเข้าใจได้นะฮะ อันนี้ผมอยู่เมืองไทย แต่มันถูกมากเลย นะครับ สาเหตุที่มันถูกเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีกล่องนะฮะ ซึ่ง ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมี แม่ค้านะฮะเอามาขายอยู่ในกลุ่มนะครับผมซึ่งผมก็เห็นแล้วผมก็เฮ้ย ยังไงเว้ย ก็เลยลองสั่งมานะครับผมซึ่งของเนี่ยได้มาโอ้หลายวันแล้วนะฮะแต่เพิ่งมีเวลา ถ่ายเองนะครับผมเพราะว่า งานเยอะมากนะฮะเพิ่งว่างนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะของที่ได้มาเนี่ย ไม่ได้มาเป็นกล่องนะฮะเพราะว่า เนี่ย มาห่อแบบนี้เพราะว่าตัวกล่องของมันเองเนี่ย มันทะลุมานะฮะ ตอนนั้นเขาส่งมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันทะลุซื้อของเล่นมาเยอะมากไม่เคยทะลุนะฮะ เจ เอ็น ที ก็ไม่เคยทะลุ เพิ่งเคยเจอดอกแรกเป็นรูขนาดเนี้ย นะฮะก็ก็เลยแกะออกมาแล้วนะฮะเพราะเช็คดูว่าสภาพมันโอเคไหม แล้วแกห่อมาเนี่ยแม่ค้าเขาห่อมาแบบนี้ นะฮะ ผมจะบอกว่ามันมันได้ feel แบบเหมือน Hasbro นะแต่เขาไม่งกกระดาษอะเห็นไหมฮะเนี่ย กระดาษเยอะนะฮะ แล้วตัวละสามร้อยเก้าสิบบาทกระดาษแม่งเยอะกว่า Hasbro อีก Hasbro แบบ งกไปไหนวะถุงเบอร์เกอร์อ่ะโอ้นะนะฮะ ผมว่าลองเปิดดูเพื่อเช็คของไปแล้วนะฮะว่ามันมีถุงขาดเกิดอะไรไหมเนี่ยมันไม่มีนะฮะแต่ว่า ยังไม่ได้ดูรายละเอียดของตัวเลยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว มาแกะกันดูนี่นะฮะแพ็คมาอย่างนี้นะครับผม โอ้ย ร่วง มาทั้งหมดสามตัวผมยังไม่ได้บอกเลยนะฮะว่าที่ได้มาเนี่ยมันเป็น เอ่อ Power Ranger Lightning Collection จากลายของ Power Ranger X กับ Street Fighter นะฮะซึ่งสองตัวเนี้ย ผมไม่ได้สั่ง กับคุณวินนะฮะปกติผมจะสั่งกับคุณวินนะครับผม แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้สั่งนะ นี่แล้วตัวนี้ก็มีนะฮะ ตัวที่ผมเห็นเลยแบบ อืม นี่ ตัวของริวนะฮะที่เคยสั่งไปแล้ว แต่ว่า อันนี้เนี่ย ก็ สั่งมามันครบชุดอะเขาขายครบชุดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะฮะ โอ้ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าชุดนี้เนี่ยเขาไม่มีมือมาให้นะฮะ มีมือติดตัวมาแค่อย่างนั้นอย่างเดียวเลย แต่ว่าอย่างอื่นไม่มีนะครับ อืม เป็นขาแบบใหม่ เออ ผมไม่เคยสังเกตเลย จำไม่ได้แล้วว่าผมเคยสังเกตขาหรือเปล่า แต่ว่า ขาแบบใหม่นะฮะ กับลาย Lightning Collection อันนี้นะ หน้าตาโอเคนะฮะ ผมดูแล้วเนี่ยหน้าโอเคเลย นะครับผม อันนี้ก็หลุดได้นะฮะ ไม่รู้หลุดง่าย ก็ไม่ง่ายไม่ง่าย โอเค เกาะเกิดอะไรก็โอเคหมดนะฮะ แขนก็ขยับได้ ไม่มีปัญหาอะไรมือขยับได้ ปกตินะครับ มือก็ปกตินะ เข็มขัดก็สวยนะฮะ สวยงาม นี่ สวยงามเลยนะครับ ขาเหรอ ขาก็หมุนได้ปกตินะฮะ ขาก็ขยับได้ อ่า โอเค ผมพอจะรู้จุดต่างบ้างแล้ว นะฮะ ว่ามันต่างกับตัวที่ขาย ในแพ็คปกติยังไงนะครับ เข่าเข่าเนี่ยโอเคขยับปกตินะฮะ เท้าเท้ามีตาประทับด้วยนะ เนี่ยมีตาประทับมีเลขด้วยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า อืม เท้าเท้าดีดีมากนะฮะ ก็ อ่า โดยรวมเนี่ย ผมพูดเลยนะ ว่า มัน มันมีจุดติเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าไม่ติเลยนะฮะ แต่ แต่นะฮะ อ่ะ ผมให้ดูขา มันจะมีตำหนิตรงขาบ้างนะฮะ สีมันจะเลอะๆตรงขาหน่อยนะครับผม แล้วก็ มี พลาสติกตรงนี้เห็นไหม เนื้อพลาสติกมันจะ ไม่เนียนนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยพลาสติกแข็งเลยออกมา นี่เป็นวิธีดูนะฮะ ว่าตัวที่คุณได้มาเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปซื้อแบบไม่มีกล่องให้นะ หรือว่ามีกล่องแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวข้างในเนี่ยก็ ก็ลองเช็คดูนะฮะว่าขามันเป็นหรือเปล่า ผมว่าตัวที่ผมมีขาเขาไม่มีปัญหาพวกนี้นะ ที่ซื้อกับ Hasbro ที่มันมีกล่องที่ pre-order ไปปกตินะครับ แต่ต่างอื่นๆเนี่ย ผมว่าดูดีเลยนะฮะ หัว ผมว่าหัวสวยกว่าบางคนที่ได้ เพราะว่าผมจำได้ว่าฝรั่งเขาเขาด่าอยู่นะว่า ลงสีทองมาเลอะหัวนะฮะ เลอะตรงตาไอตรงเนี่ยสีดำๆเนี่ย นะฮะ ตัวที่ได้ผมได้มาเนี่ยไม่เลอะนะฮะ มันน่าจะเป็นงานหลุด QC แหละนะ พูดกันตรงๆแล้ว นะครับผม Effect Part ก็ให้มา อือหือ ก็น่าปกติเลยอะที่ได้มานะ เนี่ย ออกมาก็ปกติเลย นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงเท้ามันต่างกันไหม เดี๋ยวต้องกลับไปดูอีกที เดี๋ยวผมไปทำคลิปรีวิวของตัวริวให้ดูที่บ้านดีกว่า นะฮะ เพราะว่าจะได้ดูว่าแกะมาปุ๊บมันมี มันมีอะไรต่างกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคลิปต่างหากแยกให้ของริวโดยเฉพาะนะครับผม ก็แต่พื้นฐานดูดีนะ ดูดี คือมาตรฐานบางที Hasbro มาก็เลอะอย่างเงี้ยด้วยนะฮะ ก็เก็บไปก่อน นะครับ ถือว่าราคาเป็นมิตรมากนะฮะ กับ คนที่เก็บลายนี้นะ เพราะว่าในไทยเนี่ย ต่ำๆก็คือพันหนึ่งนะครับผมพันหนึ่งพันสองยกเว้นเขาไม่มีช่วงโปรโมชั่นลดราคาแล้วนะ อย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยราคา แบบนี้เนี่ยมันเหมือนราคาที่ซื้อเมืองนอกเลย ในช่วงลดราคาของเมืองนอกเลยนะ นะครับ โอเคมาดูอีกสองตัวนะฮะสองตัวนี้เป็นสองตัวที่ผมไม่ได้พีแบบแบบของ อ่ากับ กับของคุณ กับของคุณวินไป นะฮะ ซึ่งผมไม่ได้ เอาตรงๆ ผมไม่ได้ชอบไอ้พวกนี้มากเท่าไหร่ นะครับผม เพราะว่า มันไม่มีอยู่ในเรื่อง นะฮะ มันเป็นสองตัวที่ไม่มีในเรื่อง ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อินอะไรเท่าไหร่กับกับสองตัวนี้นะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันโอเคไหม หัวเหออะไรดีหมดนะฮะ อกหมุนได้ปกติ เอวก้มได้ อุ้ยดังกรึบเลย พอมีตำหนิบ้างนะฮะ ขาก็โอเคนะ โอ้โห แน่นจ้ะ ก็ได้อยู่ ต้องขึงไว้นะฮะ มาเข่า เข่าดูดีอยู่นะ หลวมบ้างนะฮะ มีหลวมบ้าง นะครับ เท้าก็ มีคนได้ซ้ำนะฮะ เท้าดูก่อนดิซ้ำเปล่าวะ ไม่ซ้ำของผมไม่ซ้ำนะฮะ ถือว่าโชคดีไม่ซ้ำ นะครับผม ใต้เท้าก็มีเลขเหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้เป็นเคนนะฮะ เขา เขาได้แรงบันดาลใจ ผมว่าแรงบันดาลใจมันมาจากไอ้ ต้นแบบ artwork ของตัวของริวคิมสันฮอกแหละ นะครับผมผมผมจำได้ ผมเคยไปนั่งดู artwork งานต้นแบบอยู่ แล้วสุดท้ายเขาเปลี่ยนมาใช้แบบนั้นนะฮะ แต่ว่าตอนต้นแบบมันเป็นแบบนี้มาแบบนี้เลย นะครับ ถามผม ผมว่ามันสวย นะฮะ เผลอๆถ้าผมซื้อ Hasbro มามันจะสวยไม่ได้เท่านี้ด้วยซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ เนี่ยสีเสือเก็บมาดีนะ ดีแบบ เข็มขัดชัดอะเอาผม ให้ดู มันไม่โฟกัสให้อะแต่ถ้าเกิดเห็นก็ <laughs> เข็มขัดมันชัดกว่างาน Hasbro แบบซื้องานกล่องอีกอะ อยากจะด่าจริงๆนะฮะผมไม่รู้ว่างานหลุด QC พวกนี้มัน มันทำออกมาได้ดีกว่างานที่ไม่ควรจะหลุด QC ได้ไงวะมึงส่งไปขายได้ไงวะฮะนะจริงๆไหม เนาะงานหลุด QC มันควรจะแย่กว่าไง นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่มีจุดตินะฮะจุดติก็มีตรงนี้ มีรอยพลาสติกตรงนี้อยู่นะครับผมแต่ถามว่างานของ Hasbro มีไหม <laughs> มี มีเหมือนกันไม่ต่าง ผมจำได้ผมเคยซื้อกัปตันอเมริกามาตัวหนึ่งนะฮะ ตอนซื้อก็เลือกตัวที่สวยที่สุดแล้วนะตอนนั้นยังขายอยู่ในห้างเนาะ กลับบ้านไปเท่านั้นแหละแกะปั๊บหลังไม่ยังเยินเลยแล้วผมก็เลยแบบผมขอไปเปลี่ยนที่ห้างเขาให้เปลี่ยนนะฮะ ผมก็เลยแกะแม่งทุกกล่องเลยปรากฏว่าไอ้กล่องที่ผมได้ไปอะคือกล่องที่สภาพดีที่สุดแล้วนะฮะไอ้ตัวอื่นที่ไว้แบบถลอกทุกอันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมล็อตแรกๆแบบนั้นมันแย่นะฮะ ก็ สำหรับตัวเคนเนี่ยผมบอกไว้เลยนะว่าดูดีมาก ไปขายเซลล์แบบแล้วราคาไม่มีมือเปลี่ยนให้อ่ะ บอกผมหกร้อยผมก็ก็โอเคนะ ก็ไม่รู้ก็ซื้ออยู่ นะฮะก็สวยสวยสวยเลยนะครับ มาดู effect part กันบ้าง ก็ได้หมัดมานะฮะตัวพลาสติกก็ปกติมาตรฐานเลยมีฐานมีเถิน มีนกนะฮะ ของเขาเป็นไข่วะอุ้ย ผมจำไม่ได้ว่าเคนเนี่ยมันเป็นตัวอะไรนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ได้มา
Soaring Falcon.
เหยี่ยวทะยาน
มันเป็น eagle หรือ falcon เนี่ยแหละมันมีนกอยู่ hawk eagle falcon นะฮะที่เป็นตระกูลตระกูลเดียวกันเนี่ย ของของฝรั่งที่เขาจะใช้กันบ่อยๆในการแปลงร่างนะฮะ เราไม่ค่อยเจอนกเป็ดน้ำเท่าไหร่ในการแปลงร่างเป็น Power Ranger นะส่วนมากจะเป็นตระกูลตระกูลเหยี่ยวตระกูล อินทรีพวกนี้ นะครับ ทำไมมันอันนี้มันซ้ำกันวะ อ๋อไม่ซ้ำอันนี้เตะ อันนี้ต่อย effect part ดูดีนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคา นะครับก็ ก็โอเคดูดีอยู่เอาไว้เดี๋ยวถ่ายรูปตอนเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันดูดีขนาดไหนนะฮะ ถามผมผมว่าตัวนี้คุ้มคุ้มเลยนะฮะไม่มีตำหนิอะไรด้วยมือเท้าไม่ซ้ำนะครับถุงไปไหน นะฮะ เท่าที่ดูนะเบื้องต้นมือเมือมันก็ไม่ซ้ำแหละก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีใช้ได้นะฮะ โอเคมาดูสุดท้ายกันนะฮะ แคมมี่ นะครับผม ผมไม่ใช่แฟน Street Fighter เพราะฉะนั้นผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผมอาจจะพูดชื่อเขาไม่ถูกนะฮะ ก็ มาแล้วมาเดี๋ยวมาดูกันสิยังไงสิ มือไม่ซ้ำเนาะ โอเคมือไม่ซ้ำนะฮะ แขนบิดได้โอเค หัวลงสีดีมากนะครับผมผมเปียก็ ดัดได้ไหม ผมเปียดัดได้นะฮะ นี่ดัดได้นะฮะมันเป็นบอลจอยข้างใน นะครับเขาบอกว่ามีเพื่อนผมเขาส่งมาว่าเกาะเขาโดนตัดนะฮะผมก็เลยจะ search ดูในรูปของจริงก่อน ว่า มันตัดยังไงวะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลอง search รูปรูปของตัวเนี้ยที่ขายกับ Hasbro ก่อนนะที่อยู่ใน ในอะไรนะ ในเน็ตอะเดี๋ยวดูในเน็ตก่อน ขออภัยนะที่ต้องมาเปิดดูตอนนี้เพราะว่าผมเองก็ ก็ไม่ได้ยังไม่ได้เล่นเลยเพิ่งมีเวลานะครับอย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งประชุมเสร็จนะฮะเพิ่งมีเวลาถ่ายนี่แหละ ไหนดูซิ เท่าที่ดูเบื้องต้น ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะคือมันไม่เห็นของจริงโอเคไหม พอไม่เห็นของจริงเนี่ย มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ค่อยได้ที่แน่ๆผมเห็นรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญที่มันไม่ค่อย พูดยากเหมือนกันว่ะเพราะว่าของของ Hasbro เองที่เขาลงไว้อะมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> พูดว่าอะไรดิ มันไม่ได้ ชัดขนาดนั้นไงพอมันไม่ชัดปุ๊บเราแยกยากเลยนะจริงป่ะ เนาะ ตัวกระทั่งตัวของ Hasbro เองแม่งยังไม่ชัดเลยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันมันยังไงแต่ว่า เท่าที่ดูผมว่าตัวนี้มันไม่มีอะไรขาดนะฮะ แขนก็เป็น butterfly joint ปกติ สีเสือลงมาไม่ได้ขี้เหร่นะมีตำหนิมันมีก็มีเลอะบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้กับราคานี้นะฮะ แขนเป็นแบบใหม่แล้วนะครับผมเป็นแขนเป็น double joint แล้วนะฮะรุ่นใหม่ๆที่ออกปี ปีปลายกลางปีเนี้ยจะเป็นแขนแบบนี้แทนละซึ่งซึ่งโอเคมันทำให้การโพสท่าอะไรเยอะขึ้นนะฮะ ก็เงยหน้าได้ นะครับผม ก้มได้ ถ้าให้เห็นนี่มันจะมีตรงนี้นะตรงตรง body ผมไม่แน่ใจว่าตัวของแท้จะเป็นหรือเปล่าแต่ว่าตัวที่ผมได้มาตัว คิว ซี มันจะเป็น QC แหละมันไม่มีกล่องนะฮะ มันมีมันมีมันอ้าอยู่นะแต่ว่าผมเคยมีตัวของแท้มันก็อ้าเหมือนกันนะตัวของใครวะ Magna Defender นะฮะ โดยพื้นฐานผมมองแล้วนะว่ามันไม่น่ามีอะไรผิดพลาดมันน่าจะสวยแหละนะ ไปดูเท้าดิ ดูยังไงวะ เท้าก็ไม่น่าผิดอะไรนะฮะ เดี๋ยว โอเคเท้ามันไม่ซ้ำแน่ๆแล้วเออวิธีดูก็ดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะเวลาดูขาซ้ำไหมไม่ซ้ำถ้าดูขามันดู เรียบๆก็ดูไงฮะประกบได้ไหมถ้าประกบได้ก็คือมันไม่ซ้ำนั่นเองนะครับ มาดูต้นขาบ้าง ต้นขาแน่น จะหักไหม โอเคได้แล้วมันต้องบิดนิดนึงอาจจะติดสีช่วงแรกนะฮะ โอเคปลายเท้ากดได้งัดได้ขยับข้างๆได้ปกตินะฮะ งี้เลยนะครับผมขาเตะได้ ดึงลงแล้วกางขึ้นได้เยอะเลยนะฮะแต่ว่า มันก็มันจะมีข้อเสียเนี่ยคือมันร่วงง่ายนะฮะไอ้ขาแบบใหม่ของ Hasbro เนี่ย นะครับ มาดูเข่าดิ เออเข่าดีด้วยนะ โอเคขารุ่นใหม่ของ Hasbro เข่าดีนะฮะต่อให้เป็นตัว QC ก็ดี นะครับผม เออโอเคนะใช้ได้ถือว่าดีดีใช้ได้เลย นะครับ เอาเป็นว่ามันมันมันดีมากๆสำหรับตัวตัวนี้นะสำหรับ สามตัวเนี้ย ถ้าคุณได้ของที่มันแบบสเปคอะ ได้ตามแบบผมไม่รู้ว่าเขาหยิบยังไงนะฮะคนขายอะคือคนขายเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ เขาไม่ใช่เป็นเขาไม่ได้เป็นแฟน Power Ranger อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าหน้าตาโมเดลที่ได้มามันเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเขาผมคิดว่าเขาไม่รู้นะครับ แต่ว่า ตัวที่ผมได้มามันมันสวยนะถึงแม้ว่าบางคนเขาจะได้ไม่สวยก็ตามนะฮะก็ต้องวัดดวงเอาผมว่าถามผมผมว่าเราต้องวัดดวง กันนะฮะว่าจะได้ยังไงก็มี effect part มาด้วย นะฮะยัดเข้าไปได้นี่เตะได้ เตะได้นะฮะ ตรงมือก็เป็นกำปั้นเออพอดีเลยว่ะเขาให้มือที่เป็นกำปั้นมาพอดีเลยมันก็ใช้ด้วยกันได้นะยัดเข้าไป ถูกมือป่าวะ อือ โอเคอันนี้ก็เป็นมือได้ ผมไม่เคยเล่น Street Fighter แล้วเล่นตัวนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรพิเศษหรือเปล่า นะครับแต่แต่พื้นฐานมาเนี่ย ถ้าจะให้ไม่มีก็คือมันไม่มีมือแบถูกไหมผมไม่มีมือแบเวลาปล่อยพลังหรืออะไรพวกนี้มันก็จะแบบไม่เหมือนในตัวตัวอย่างปกติตัวอย่างมันจะชอบปล่อยมือแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่มีมือนะฮะข้อเสียก็มีแค่นั้นเองนะครับ นกนึกอะไรก็ดูดีหมดนะฮะนี่น่าจะเป็นกระเรียนมั้งนะคิดว่าน่าจะเป็น เป็นเรนเจอร์กระเรียนอีกคนหนึ่งนะครับ โดยพื้นฐานสรุปเลยนะฮะสามตัวนี้เนี่ย ดีมาก ดีจนรู้สึกโมโหโมโห Hasbro เลยก็แบบ พี่พูดได้ไหม อยากจะพูดคำนั้นเลยนะฮะ Hasbro ปล่อยให้งาน QC มันหลุด QC นะ คุณปล่อยให้งานหลุด QC มันดีกว่างานแท้ที่คุณขายให้ผมได้ไงวะ หงุดหงิดนะฮะ เรียกว่าหงุดหงิดเลยนะครับ หลังจากที่เล่นแล้วเนี่ย คือมันไม่มีงานหลุด QC ของของ Power Ranger Lightning Collection หรอกนะครับผมตั้งแต่เล่นมานะ ประมาณปีกว่าๆ แต่ว่าเห็นลายนี้มาก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะ ถ้าเกิดเอาจริงๆจังๆก็แบบ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อะเนาะ ไม่เคยเห็นงานหลุด QC ของเขามานะฮะ โอเคมันมีงานหลุดขายก่อนก็มีอย่างอย่างใครนะ Wild Force Shark Ranger อันนั้นตัวนั้นไม่สวยเลยไม่ดีเลย นะฮะ แต่อันนี้หลุดมาแล้วแม่งดีกว่าไง อันนั้นมันหลุดมาทั้งกล่องถูกไหมเออ มันควรจะหลุดทั้งกล่องก็ควรจะเป็นเป็นของแท้แหละที่ผลิตออกมาอะไรเงี้ย อันนี้มึงหลุดมาแค่มีแค่เนี้ย แล้วเผลอๆแม่ค้าเขาใส่มาให้เองด้วยนะฮะไอเนี่ย ไอซองเนี่ย นะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับงานนี้ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครเห็นและสนใจก็ จะแปะให้ดีป่าวะ ก็เดี๋ยวแปะไว้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดไปหาเจอว่าแม่ค้าเขาโพสต์จากเฟซไหนแท็กไหน หรือกลุ่มไหนเนี่ยผมจะแปะเอาไว้ใน ใน description ให้ แต่เดี๋ยวผมขอไปหาก่อนนะ ถ้าเกิดไม่โพสต์เนี่ยก็คือมันไม่มีนะฮะ หาไม่เจอแล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดโพสต์ก็คือมันมี แต่คุณก็ต้องไปลุ้นเอานะ คุณไม่มีสิทธิ์ไป จะบอกให้แม่ค้าเขาไปคัดให้ เขาก็ไม่ใช่คนเล่นนะ นะครับก็ซื้อไปก็ต้องมานั่งลุ้นเอานะครับผม อันนี้ไม่ได้ว่าคนที่ไม่ได้ของไม่ดีใครนะฮะ ใครที่ซื้อไปก็อยากได้ของดีทั้งนั้นแหละ แต่ว่า พูดยากนะครับ ราคามันถูกด้วยแหละ นะ ถ้ามันมันมันเหมือนกาชาเลยต้องลุ้นว่าคุณจะได้ของดีหรือเปล่า แขนขาซ้ำหรือเปล่านะฮะ นะครับ แต่ถามว่าซื้อเล่นได้ไหมเล่นได้นะฮะ ซื้อมาพันหนึ่งได้สามตัวก็ตัวละสามร้อยกว่าบาท มันคุ้มอยู่แล้วนะฮะ ก็เอาไว้เดี๋ยวตัวริวเนี่ย ตัวอื่นมันไม่มีเปรียบเทียบแล้วผมไม่ได้ซื้อตัวกล่องมา แต่เดี๋ยวตัวริวเนี่ยเดี๋ยวผมว่างผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ว่าที่ได้มาครับ อันเนี้ยมันต่างกันยังไง มันมีอะไรต่างกันไหมนะ ฮะว่าของราคาพันกับสองพันกับของตัวละสามร้อยสี่ร้อยเงี้ยมันต่างอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ ก็ในอนาคตก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ กับลายลายของ Hasbro Lightning Collection เนี่ยว่ามันจะหลุดมาเรื่อยๆหรือเปล่าวะเพราะว่าอันนี้มันเริ่มหลุดแล้วไง ก่อนหน้านี้มันไม่มี แต่พอมันเริ่มมีปุ๊บเดี๋ยวมันจะมียาวๆหรือเปล่า แล้วตลาด Power Ranger เนี่ยมันไม่ได้ฮิตมากๆในไทยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ ไม่รู้อะว่า ถ้ามันหลุดบ่อยๆ งานมันจะคุณภาพตลอดไหม ถ้าคุณภาพตลอดก็เป็นทางเลือกที่เล่นนะ ให้เราเล่นได้นะ เพราะว่ามันมันถูกไง นะครับผม ซึ่ง ถามผมผมก็ยังจะซื้อของแท้ผ่านตัวแทนอยู่อยู่ดีนะฮะ ถ้าเกิดถามมันไม่มีตัวแทนเนาะ ก็จะ pre-order มาจาก จากพ่อค้าที่เขานำเข้ามาแหละ เพราะว่าอย่างน้อย ผมก็ อยากจะซื้อ กับตัวบริษัท เพราะว่าคนที่เขาสั่งเขาก็จะสั่งจากจากตัวแทนบริษัท ซึ่งอันนั้นได้เงินเต็มๆไงไอ้งานหลุดแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของโละออกมา มากกว่า นะครับ ก็คิดว่า Hasbro คงไม่ได้ คือผมรู้นะว่าผมด่า Hasbro ได้แทบทุกคลิปแหละ ถ้าเกิดผมทำคลิปเกี่ยวกับ Power Ranger หรืออะไรก็ตามเนี่ย ของ Hasbro นะ แต่ว่า ผมก็ยังสนับสนุนให้ซื้อของถูกลิขสิทธิ์อยู่ดีนะฮะโอเคเราซื้อแบบนี้มาเล่นได้ แต่ถ้าเกิด ซื้อของแท้ได้ก็ซื้อของแท้ที่มันมีกล่องเถอะ ถึงแม้ว่ามันจะคุณภาพ อาจจะดีไม่เท่าก็ได้ นะฮะ คิดว่าถ้าเกิดมันมีตัวไหนออกมาอีกเนี่ย ก็คิดว่าคงซื้อแล้วก็จะซื้อของจากงานพรี ด้วยครับเอาไว้รีวิวให้ดูว่ามันมีความต่างกันไหมนะฮะ ไม่แน่นะฮะ เว็บหลังๆอาจจะแย่ก็ได้นะครับผมเพราะว่างานหลุด QC ส่วนมากจริงๆมันต้องแย่นะ นะครับ ก็จบคลิปแล้วนะฮะ คลิปนานนะฮะ เพราะว่าบ่นเยอะนะครับผมก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืม ติดตาม Power Ranger Talk Talk กันได้เรื่อยๆนะครับ คิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะผ่านเกณฑ์ให้ได้ อยากจะผ่านเกณฑ์ให้ได้ภายในปีนี้ภายใน สองเดือนนี้นะฮะ เพราะว่าสองเดือนนี้มันจะหมด มันจะครบแล้ว มันจะครบรอบหนึ่งปีที่ผมเริ่มกลับมาทำคลิปใหม่ นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ